การกลับชาติมาเกิดหรือการระลึกชาติได้ของคนหลายๆคนที่เคยปรากฏในรายการ Discovery ซึ่งฝรั่งพยายามพิสูจน์ว่าวิญญาณมีจริง ตามหลักพุทธศาสนาไม่ใช่วิญญาณแต่เป็นเรื่องของสัตว์ ตามที่พระอาจารย์ได้อธิบายใช่หรือไม่ ขอพระอาจารย์ได้โปรดอธิบายกระแสจิตของบุคคลเหล่านั้นด้วยครับ
ใช่ก็คือตัวสัตว์การบัญญัติเขาเขาไม่รู้จักคำว่าสัตตานัง แล้วเราก็ ก็ไปไปใช้คำของเขามา ดังนั้นเอ่อ เรื่องของการบัญญัติศัพท์ต่างๆในระบบของธรรมชาติเนี่ย ต้องใช้ศัพท์ตามพระศาสดาเพราะว่าพระองค์เป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องทุกแง่ทุกมุม สาวกไม่ได้รอบรู้ระบบของธรรมชาติทั้งหมด ส่วนกระแสจิตของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยผู้เจ้าบอกแล้วว่าสัตว์บางพวกเนี่ย ระลึกถึง ภพชาติเก่าๆได้บางพวกระลึกไม่ได้บางพวกระลึกได้บ้างระลึกไม่ได้บ้าง อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของสัตตานังที่ ที่เข้าไปเกิดในที่ใดๆอยู่แล้วนะ ไม่ไม่เหมือนกันมนุษย์บางคนก็ระลึกได้บางคนก็ระลึกไม่ได้ ไปเกิดเป็นเทวดาเทวดาก็ระลึกได้ว่าเออสมัยเป็นมนุษย์นั้นเคยทำอย่างนี้ปฏิบัติธรรมที่นั่นที่นี่นะอ่า ก็เป็นสัตตานังประเภทที่ระลึกได้ แต่ระลึกได้ สุดตลอดไหมไม่ ระลึกได้นิดๆหน่อยๆนะอ่า ถ้าพวกมีญาณอย่างรู้ก็ระลึกได้ไกลหน่อย แต่สุดไหมไม่สุด มีผู้เจ้ารูปเดียวที่ระลึกได้อย่างไม่มีประมาณต้องการถอยไปเท่าไหร่ก็ได้ นะ นั้นสังสารวัฏนี่มันหาที่จบไม่ได้ ขนาดญาณอย่างรู้ของผู้เจ้ามีมากมายก็ สังสารวัฏก็มีให้ดูอยู่ตลอดเหมือนกัน ถ้าผู้เจ้ามานั่งพยากรณ์แต่อดีตอนาคตก็ตายเปล่าเกิดมาเลยไม่ได้สอนอริยสัจสี่ เพราะขนาดภิกษุนั่งดูอดีตไปได้วันละแสนกัปไปนั่งดูตลอดทั้งร้อยปีก็ตายเปล่า ตายไปสี่รูปแล้วสังสารวัฏก็ยังมีให้ดูตลอด จึงไม่มีประโยชน์กับการไปดูอดีตอนาคต พระโสดาบันจึงวางความเห็นตรงนี้ได้แล้วว่าปุพพันตานุทิฏฐิคือความเห็นปารภขันธ์เบื้องต้นอยากไปรู้อดีต กับอปรันตานุทิฏฐิความเห็นที่ปารภขันธ์เบื้องปลายโสดาบันเนี่ยวางได้ไม่สนใจแล้ว เพราะพระโสดาบันก็กำลังจะ ปล่อยวางขันธ์ห้าอันเป็นในปัจจุบัน จะรู้ว่า ในอดีตก็เป็นเพียงขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อนาคตที่จะมาถึงก็เป็นเพียงขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจะไปสนใจอะไรเพราะขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบันก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นอยู่ ก็เลยจะไม่สนใจกับ ทิฏฐิคือความเห็นที่ไปสู่ขันธ์เบื้องต้นและเบื้องปลายนะ เรียกปุพพันตานุทิฏฐิกับอปรันตานุทิฏฐิ คนที่เป็นโสดาบันจะปล่อยวางตรงนี้ได้
คำถามสุดท้ายในมือตอนนี้มีสามข้อนะครับ ข้อแรกถามว่าพระธาตุเสด็จมีกล่าวไว้ในพุทธวจนะหรือไม่ ข้อสองถามว่ามีหนังสือพิมพ์ชอบลงข่าวพระดังๆเวลามรณะว่าพระรูปนั้นๆนิพพานแล้ว พระอาจารย์รู้สึกอย่างไรเชื่อว่าพระอรหันต์มีอยู่หรือไม่ อีกข้อถามว่าพระควรสร้างวัดลักษณะใดครับ
พระธาตุเสด็จไม่มีในพุทธวจนะไม่เคยตรัสอธิบายว่าพระธาตุเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรมันก็คือธาตุสี่ดินน้ำไฟลมที่พระหลานทั้งหลายเขาทิ้งไว้แล้ว มีใครรู้บ้างว่านี่พระธาตุจริงปลอมไม่มีเพราะพระเจ้าไม่เคยบัญญัติก็บัญญัติกันเอง นะ พระเจ้ายังตรัสให้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างขันธ์ธาตุอายตนะใดๆเนี่ยต้องปล่อยวางหมดเลย ถ้าโยมไปมีจิต ฝังหรือปักลงไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะพระเจ้าก็บอกสิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ แล้วโยมจะเข้านิพพานได้ยังไง เพราะวิญญาณมันเข้าไปเพลินพอใจกับสิ่งสิ่งนั้นการเกิดก็มีอยู่ ดังนั้นพระเจ้าจะให้มายึดอะไรในโลกนี้ไม่มีนะพระเครื่องห้อยคออะไรต่ออะไรพระธาตุอะไรไม่เอาไม่ให้ยึดเนี่ยจะไปนิพพานกันแล้วยังมาห่วงอันนี้อีก ไม่ไม่ได้เลยนะ ดังนั้นเรายึดอะไรไม่ได้มีแต่ปล่อยวางหมด ขันธ์ธาตุอายตนะมีประมาณเท่าใด นะปล่อยวางหมดนะยึดอะไรไม่ได้ นะจะเป็นขันธ์ ขันธ์ห้าธาตุจะเป็นธาตุอะไรก็ตาม เป็นอายตนะใดๆก็ตามต้องปล่อยวาง พระเจ้าเคยบอกกับวักกะลิว่าประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ กายพระองค์คือกายเน่าตรัสกับวักกะลิ และเผาแล้วเป็นไงก็กายเน่าเหมือนกันนะนะ ประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ล่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไร นะ <coughs> มีอย่างเดียวที่ พอจะทำให้เราดีขึ้นมาหน่อยก็คือ ที่พระองค์บัญญัติเรื่องถูปาระหะบุคคลบุคคลผู้สมควรทำสถูปให้ก็คือหนึ่งพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพระพุทธเจ้า ตถาคตสาวโกก็คือสาวกของตถาคตหรืออีกพระสูตรหนึ่งคือพระอรหันต์ และข้อที่สี่บุคคลที่สี่คือพระมหาจักรพรรดิ สี่บุคคลนี้สมควรทำสถูป พระองค์บอกพระองค์อาศัยอำนาจแห่งประโยชน์อะไรจึงบัญญัติตรงนี้ก็คือบุคคลใดเนี่ยเมื่อ ได้ไปเห็นสถูปของสี่บุคคลเหล่านี้แล้วเนี่ยจิตจักเลื่อมใสเกิดปิติ เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ได้ นี่คือประโยชน์ในเรื่องของ การไปเห็นสถูปหรือเจดีย์ของสี่บุคคลนี้ นั้นส่วนข่าวว่าพระมรณภาพแล้ว นิพพานแล้วนะ เชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ ผู้เจ้าบอกว่าถ้ามรรคแปดยังมีบุคคลผู้เดินตามมีเนี่ย พระอรหันต์ก็มี นะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนในโลกขี้เกียจหมดหรือขยันกันหมด อินทรีย์แต่ละคนไม่เท่ากันขยันก็มีขี้เกียจก็มี ดังนั้นพระอรหันต์ยังมีอยู่ในโลกตลอดตราบเท่าที่ มรรคมีองค์แปดยังมีอยู่ในโลก และคนเดินตามมรรคแปดยังมีคนถึงที่หมายมีแน่นอน นะคนไม่ถึงก็มี พระองค์แสดงธรรมเนี่ยนะ เพราะ พระองค์พิจารณาเห็นบุคคล พวกที่ ต้องการรู้ ต้องการได้ยินได้ฟัง นะคำของตถาคตหรือได้เห็นตถาคต แล้วถึงจะมา เข้าสู่คลองแห่งกุศลธรรมทั้งหลายได้ พระองค์พิจารณาเห็นว่าบุคคลบางคนเนี่ย นะ ถึงแม้จะได้พบตถาคตหรือไม่ได้พบก็ตาม เขาก็สามารถเข้าถึงกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ยได้เอง บุคคลบางคน ถึงจะเห็นตถาคตก็ตามหรือไม่เห็นตถาคตก็ตาม ก็ไม่สามารถเข้าสู่คลองแห่งกุศลธรรมทั้งหลายได้ แต่บุคคลบางคนเนี่ย ต่อเมื่อได้เห็นตถาคตหรือได้ฟังธรรมของตถาคตแล้วจึงจะมาสู่คลองแห่งกุศลธรรมทั้งหลายได้ พระองค์เห็นประโยชน์ของคนกลุ่มนี้ต่างหากนะ จึงตัดสินใจแสดงธรรม เพราะนั้นคนบางคนเนี่ยได้ฟังคำตถาคต ได้เห็นตถาคต แล้วเขาเนี่ย ปรับจิตปรับใจ นะมีตนส่งไปในแนวของธรรมะ เริ่มเข้ามาสู่คลองแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ด้วยเหตุเนี้ยพระองค์จึงตัดสินใจแสดงธรรม นะ ดังนั้นเป็นธรรมดาที่บุคคลบางคนถึงแม้จะได้ฟังคำตถาคต ได้เห็นตถาคตก็ไม่สามารถ เข้ามา ถึงความเป็นกุศลได้ ปริพาชกบางคนผู้เจ้าไปแสดงธรรมก็แลบลิ้นปิ้นตาสายเดินหนีไป บางคนก็บอกอืมก็ดีอยู่นะธรรมะก็ดีแต่เขาก็จะปฏิบัติของเขาแบบนั้นไป นะ ชานุโสนีฟังธรรมผู้เจ้าอืมละเอียดดีแต่เขาก็ บูชาพื้นดิน บูชาไฟอะไรของเขาต่อไป นะ เนี่ยเปลี่ยนเขาไม่ได้ นะ คนเปลี่ยนได้ก็มี ชฎิลสามพี่น้องนะใส่ชฎาใส่หนังเสือหนังอะไรนะ มีบริขารของ ความเป็นฤาษีโยคี แต่พอพอฟังธรรมพระศาสดา ทิ้งหมดเลยชฎงชฎาอะไรเลิกตัดมวยผมอะไรทิ้ง นะ เราละเลิกขนาดนั้นไหมเราศรัทธาพระเจ้าขนาดนั้นไหม อืมนึกของเก่าเอาซะหน่อยนะเสียดายไม่เชื่อจะลบหลู่คำนี้มันยังฝังใจอยู่นะอ่าเนี่ย ยังฝังใจอะไรล่ะฝังใจ คำของใครอยู่ ฟังคำตถาคตดีดีอยู่อ่ะดีก็ดีไปแต่ฉันจะทำอย่างนี้ของฉันต่ออย่างเนี้ยอ่าเห็นนะมันมีหลายประเภทไง ไอ้ชฎิลสามพี่น้องไอ้ผู้น้องอีกสองคนเอ๊ะ ชดงชฎาอะไรเนี่ยบริขารลอยมาตามแม่น้ำเพราะผู้ผู้พี่นี่อยู่ต้นน้ำ โอ้ยสงสัยจะได้รับอันตรายแล้วมั้งขึ้นไปดูกันสิพอขึ้นไปดูเจอ นะผู้พี่เป็นสาวกของผู้เจ้าไปแล้วไปนั่งฟังธรรมอ้าวเป็นอีกนะลอยชฎาไปไอ้ผู้น้องสุดท้องอ้าวบริขารลอยมาเต็มเลยเกิดอันตรายแล้วมั้งเนี่ยขึ้นมาดู เป็นสาวกของพระเจ้าไปอีกนะ ได้ชฎิลสามพี่น้องพร้อมบริวารมาทั้งหมดนะเป็นพันคนนะ นี่ นั้นเขาละเลิกของเก่าหมดเลย เวลาปริพาชกทั้งหลายเนี่ย <coughs> เข้ามา จะเข้ามาบวชในธรรมวินัยพระเจ้าบอกให้อยู่ดูก่อนสี่เดือน ดูสิเขาละเลิกความเห็นเก่าๆของเขาได้ไหม นะตำหนิอาจารย์ของเขานี่เขายังโกรธแค้นอยู่หรือเปล่านะ เกิดพระสารีบุตรเนี่ยเคยอยู่กับสัญชัยปริพาชก แล้วพระเจ้าบอกความเห็นสัญชัยปริพาชกไม่ถูกนะเป็นคนบอดไร้จักษุเป็นโอ้โกรธเดือดแค้นไม่ได้นะนี่อาจารย์ผมนะพระเจ้ามาว่าอาจารย์ผมได้ไงโอ้โหนี่ยังใช้ไม่ได้นะ ยังไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ใช่ไหมอ่า ดังนั้นปริพาชกทั้งหลายจะเข้ามาบวชในธรรมวินัยนี้พระเจ้าบอกให้คอยก่อนสี่เดือน ดูซิเขาวางความยึดมั่นในอาจารย์เขาได้ไหมเนี่ย นะเชื่อตถาคตหรือยังนะอืม นั้นถ้ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือยังไม่ให้บวชให้ไม่บวชให้ นะ ภิกษุบางรูปบวชเข้ามาแล้วเนี่ย ก็กลับไปศึกษาคัมภีร์โลกายตนะคัมภีร์ทางโลกต่างๆของพราหมณ์ไตรเพท ไปศึกษาเดรัจฉานวิชา พุทธเจ้าทราบเข้าก็เรียกมา บอกถ้าเธอเห็นความสำคัญในคำตถาคตเนี่ยเธอยังจะไปศึกษาคำคนอื่นอยู่ไหมเนี่ย เธอยังพอจะนับเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่ แสดงว่าเขายังไม่มั่นใจว่าพุทธเจ้าคือสัพพัญญู ว่าเก่งที่สุดแล้วพุทธเจ้าใช่ไหม ภิกษุนั่งอยู่ข้างพุทธเจ้ามีปัญหาไม่รู้จักถาม นั่งสมาธิมีฤทธิ์ก็เหาะขึ้นไปถามเทวดาเทวดาก็ตอบไม่ได้ไล่ถามไปจนถึงพรหม พรหมก็ตอบปัญหานี้ไม่ได้ นะ พรหมบอกว่าเป็นความผิดของท่านที่นั่งอยู่ข้างพุทธเจ้าเราไม่รู้จักถามนะภิกษุรูปนี้ต้องเหาะกลับมาเพื่อมาถามพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็เลย สอนให้ซะหน่อยบอกว่า เปรียบเหมือน นักเดินเรือทะเลเนี่ย นะออกทะเลไปแล้วหาฝั่งไม่เจอ ก็เอ๊ะฝั่งมันอยู่ตรงไหนก็ปล่อยนกไป ถ้านกมันเจอฝั่งมันก็จะบินไปทางนั้นไม่กลับมาที่เรือ เขาก็จะเดินเรือไปตามนั้น แต่ถ้านกมันบินไปจนไกลลิบเนี่ยหาฝั่งไม่ได้มันก็จะบินกลับมาที่เรือ นะบอกเธอก็เหมือนกันนะ ไปถามทั่วโลกธาตุแล้วไม่มีใครตอบได้ที่สุดเธอก็ต้องมาที่เราอยู่ดี นั้นเนี่ยการขาดความเชื่อมั่นว่าผู้เจ้าเนี่ยคือสัพพัญญูถามได้ทุกเรื่องรู้ทุกเรื่อง ไม่มั่นใจไง ไปหาถามคนนั้นคนนี้ถามสอบไปเรื่อย ถึงว่าเราต้องเป็นผู้ฉลาดนะใครเก่งที่สุดล่ะศาสดาเราเก่งสุดเชื่อมั่นพอไหม ถ้าเชื่อพอ สืบค้นในคำพระศาสดามีคำตอบหมด นะ เนี่ยศรัทธาอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหว และไม่มีใครทราบหรอกว่าใครเป็นพระอรหันต์ นะ <coughs> เว้นแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยความเป็นอริยบุคคลเนี่ยผู้เจ้าผู้เดียวที่พยากรณ์ตรงนี้ได้ จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นพระโมคคัลลานะที่เลิศทางฤทธิ์ พระอนุรุทธะเลิศด้านทิพยจักขุ นะพระสารีบุตรเลิศด้านปัญญาไม่เคยพยากรณ์โอ้ท่านเป็นพระอรหันต์ท่านเป็นโสดาบัน ไม่มีใครพยากรณ์เลย ไม่มีตัวอย่างพระเดี๋ยวนี้ไปพยากรณ์กันเต็มเลย มันคนละเรื่องเลย เอาอะไรมาพยากรณ์เอาเหตุผลอะไร มีญาณอย่างรู้อะไรที่พยากรณ์ได้พระเจ้าไม่เคยบัญญัติไว้ใช่ไหม อ่า จริงๆเรามีข้อปฏิบัติผิดเกินเลยกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะ พระควรสร้างวัดในลักษณะใด วัดก็คือเขตสีมา <coughs> ภิกษุไปอยู่ที่ใดก็ตามเนี่ยผู้เจ้าให้กำหนดเขตสีมา เขตที่อยู่ของตนเอง มันมีเหตุมาจากว่า ผู้เจ้าเนี่ยให้ ภิกษุเนี่ยมาสวดทบทวนศีลปาฏิโมกข์ การสวดทบทวนศีลปาฏิโมกข์ก็มาจากเหตุว่าอะไร พระเจ้าพิมพิสาร ไปเจอพวกปริพาชกเนี่ย เขาสนทนาธรรมกันทุกๆกึ่งเดือนในคืนวันเพ็ญ เป็นที่รื่นเริงนะบันเทิงในธรรมกัน ก็เลยกลับมาถามพระเจ้าว่าสามารถไหมที่ในธรรมวินัยนี้จะบัญญัติการประชุมกันในวันเพ็ญ พระเจ้าบอกได้ นะ พระเจ้าก็เลยบัญญัติให้มีการประชุมกัน นะพระก็มาประชุมกันแล้วก็นั่งเงียบกันหมด เพราะว่าเมื่อประชุมกันแล้วเนี่ยพระเจ้าให้นั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้าก็นั่งนิ่งกันเงียบ ก็เลยไม่มีการ คุยธรรมะกันไม่สำเร็จประโยชน์เรื่องก็ไปถึงผู้เจ้าอีกว่าก็พระมารวมกันเฉยๆตามผู้เจ้าสั่งไม่เห็นพูดอะไรเลยเงียบกันหมด ผู้เจ้าก็เลยบอกว่า ถ้างั้นเมื่อประชุมกันแล้วเนี่ยให้กล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าวดังนั้นจึงเป็นกิจสองอย่างเมื่อประชุมกันแล้วเนี่ยหนึ่งนั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้าสองกล่าวธรรม หรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว จากนั้นเนี่ย เวลาผ่านไปพระองค์อยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวก็เกิดปริวิตกในใจขึ้นมาว่าทำไฉนเนี่ย การประชุมกันใน วันเพ็ญเนี่ย เราจะได้บัญญัติการ สวดทบทวนศีลปฏิโมกข์ใน เวลานั้น พระองค์ก็ให้ มีการจึงบัญญัติการสวดปฏิโมกข์ทบทวนศีลศีลอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์สิกขาบทที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ในวันประชุมกันของพระทุกๆกึ่งเดือน ซึ่งถูกขอขอโดยพระเจ้าพิมพิสาร จากนั้นเนี่ย ก็มี มีพระทำอุโบสถกันพร้อมเพียงบ้างไม่พร้อมเพียงบ้างเรื่องก็ไปถึงผู้เจ้าผู้เจ้าบอก ให้กระทำอุโบสถโดยพร้อมเพียง <coughs> พอพร้อมเพียงพระก็สงสัยอีก แล้วมันต้องพร้อมกันทั้งโลกไหมเนี่ยนะพระที่อยู่เชียงใหม่ยะลานะอยู่อเมริกาอยู่ นะแคว้นนั้นแคว้นมคธแคว้น โกศลอะไรต้องมารวมกันไหม ทุกครั้งทุกกึ่งเดือนมันไกลกี่ร้อยกิโลกี่พันกิโล เรื่องก็ไปถึงผู้เจ้าผู้เจ้าบอกอ่ะ ถ้างั้นให้กำหนดเขตที่อยู่ของตนเองมาละเขตสีมามาละเนี่ยวัดเนี่ยเรียกว่าเขตที่อยู่ของตนเอง เข้าใจไหมมันมีที่มาที่ไป เพราะพระกระจายตัวไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก พออนุญาตให้กำหนดเขตสีมาเขตที่อยู่ของตนเอง พระก็กำหนดกันตามสะดวกเลย โดยผู้เจ้าตอนนั้นบัญญัติให้ใช้ สัญลักษณ์หรือเครื่องหมายทางธรรมชาติเนี่ยเป็นเขตที่อยู่ของตนเองเช่นภูเขา ศิลา นะก้อนศิลาขนาดใหญ่จอมปลวก แนวป่าแม่น้ำทางเกวียนอย่างเนี้ยเส้นทาง เรียกว่านิมิตแปดอย่าง ปรากฏว่า ภิกษุก็กำหนดนู่นนะภูเขา ที่เชียงใหม่นู่นนะแม่น้ำที่ ยะลาภาคใต้เนี่ยอย่างเงี้ยกำหนดใหญ่เกินอีกใช่ไหมไอ้พระก็มาเดินลงอุโบสถไม่ทัน อืม พระองค์ก็บัญญัติเพิ่มอีก เรื่องไปถึงพระเจ้าก็บอกต่อไปอย่ากำหนดเขตสีมาเกินสามโยชน์ นะ โยชน์หนึ่งสิบหกกิโล สามก็สี่สิบแปดกิโลก็ไม่ไม่เล็กนะอ่าเบิ่มเลย ทีนี้ในสี่สิบแปดกิโลเนี่ย พอกำหนดเขตและอายมกำหนดเขตแล้วทุกกึ่งเดือนต้องมารวมกันนะ เสร็จแล้วพอโยมบอกอ่ะทุกกึ่งเดือนมารวมกันแล้วก็จากกันไปเลยต่างคนต่างไปปฏิบัติ พอครบสองอาทิตย์แล้วโยมจะมาเจอกันที่ไหนเนี่ยในสี่แปดกิโลเนี่ย นะมันจะหากันเจอไหม เดินไปทิศเหนืออ้าวในกออยู่ไหมพระกออยู่ไหมตะโกนเรียกกันไปเถอะนะ ดังนั้นจึงต้องกำหนดเขต เพื่อมานัดพบกัน ในการ นั่งประชุมรวมกันเพื่อสวดทบทวนสิกขาบทปาติโมกข์ ตรงที่นัดหมายเพื่อมารวมกันนั่นแหละเรียก โบสถ์นะหรือที่ลงอุโบสถแล้วปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าโบสถ์ นะ ซึ่งมันจะเป็นที่ไหนก็ได้ที่ภิกษุตกลงว่าเราจะมานั่งทบทวนสิกขาบทปาติโมกข์กันที่เนี่ย นะเมื่อครบกึ่งเดือน มันก็เลย <coughs> เลยมาถึงการ สร้างอาคารสถานที่แล้วเราก็ พอยุคหลังเนี่ยมีแต่การสร้างอาคารสถานที่เราก็เลยฝัง นะการเห็น ความรู้อีกว่าโบสถ์เนี่ยคืออาคารอย่างนี้เท่านั้น เลยกลายเป็นว่าถ้าพระมานั่งกลางกลางลานดินเนี่ยไม่ได้ผิดอีกแล้ว เห็นไหม นี่คือการไม่ศึกษาที่มาที่ไปของคำสอนศาสดาก็เลยคิดว่าโบสถ์จะต้องมีอาคารเท่านั้น ลานดินก็ได้ใต้ต้นไม้ก็ได้ ที่ไหนก็ตามที่มา นั่งทบทวน สิกขาบทปาฏิโมกข์ได้เนี่ย ตรงนั้นใช้ได้หมด เรียกว่าโบสถ์ได้หมดนะที่สำหรับในการลงอุโบสถสังฆกรรม ยาวหน่อยนะอืมอยากเท้าความให้เห็นว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างนี้มันมีมาหมด นะเนี่ยวัด <laughs> อธิบายคำเดียววัดนะอ่าคือเขตสีมานั่นเอง อืม นั้นวัดจะเป็นลักษณะใดอะไรก็ได้เขตที่อยู่นะ อ่า โคนไม้เป็นหลักถ้าไม่มีใครสร้าง อาคารหรือกุฏิให้ก็อยู่โคนไม้ ลุกขมูลเสนาสนัง ใช้โคนไม้เป็นเสนาสนะ มีประเด็นอื่นไหม